สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีคุณนักเรียนคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ เดี๋ยวจะหมดโปรก่อนแล้วเดี๋ยว หลายท่านจะพลาดโอกาสนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่โอ้ลดราคาโปรโมชั่น 50% นั่นเองนะคะ ทุกคอร์สเรียนนะคะ โดยเฉพาะเน้นและย้ำคอร์สผสมดินไทย คอร์สทำแว็กแล้วก็น้ำมันนี่นะคะ น้ำมันสกัดหอมติดทนนานนี้นะคะ ที่หลายคนรอคอยโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นประจำวันเกิดนั่นเองนะคะ แต่ปีนี้โอแจ้งล่วงหน้า2สัปดาห์2หรือ3สัปดาห์นี่แหละจับน่าจะ3สัปดาห์มั้ง3สัปดาห์ เพราะว่าวันที่7มีนานี้คือครบรอบวันเกิดโอใช่ไหมคะ โอก็เลยอ่ะให้โอกาสหลายๆคนที่ไม่ค่อยได้เล่นเน็ตเปิดมาไม่เจออาจจะพลาดโอกาสนะคะทุกปีจะบอกว่าวันเดียวเท่านั้นวันเดียวเท่านั้น แต่ปีนี้พิเศษสุด3สัปดาห์ให้เวลาคุณเก็บตังค์ให้เวลาคุณตัดสินใจ ให้เวลาคุณแบบว่าได้เล่นเฟซ ได้มาเจอ ได้เล่นYouTube ได้เล่น TikTok ได้เล่นนู่นนี่นั่นนะคะโอจะโปรโมททุกช่องทางนะคะเพื่อไม่ให้หลายๆท่านพลาดโอกาสดีๆนะคะโปรโมชั่น สอนแบบครบวงจรแล้วก็แบบแยกเรียนก็มีนะคะลดครึ่งราคาทุกคอร์สเรียนลดจากราคาปกตินั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันอ่ะ ยกตัวอย่างนะคะใครเข้ามาแล้วแวะทักทายกันก่อนนะคะให้โอจำหน้าค่าตาแล้วก็ได้พูดคุยกับคุณสิ่งดีๆที่จะตามมากับคุณก็คือคุณจะมีของแถมเพราะว่าโอแบบจะจำแล้วยิ่งคุณเป็นแฟนตัวยงนะคุณสมัครเรียนหรือคุณซื้อของจากที่นี่นะโอก็จะมีของแถมหรือลดราคาหรือแถมอะไรแถมคอร์สเรียนกันแถมดินปั้นแถมไหมพรมแถมเข็มโครเชต์แถมนั่นนี่เยอะแยะมากมายสำหรับคุณนะคะขอเพียงแค่คุณทักมาทักมาคือว่าสวัสดีค่ะครูโอสวัสดีค่ะ นกค่ะ น้องปลาค่ะ น้องมุกค่ะนู่นนี่นั่นทักมาแค่นี้ให้โอจำได้ช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่จดจำแล้วก็เป็นช่วงที่ว่าติดตามดู นักเรียนหรือลูกค้า FC ว่ามีใครสนใจว่ามีใครรักเราจริงหรือเปล่านั่นเองนะคะโปรโมชั่น มีอยู่ว่า ตามนี้ 50% ทุกข้อเรียน สอน ผสมดินปั้นฉลากสีทองนะคะฟังนะคะหมดโปรวันที่7มีนา66นี้นะคะเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่7มีนาใครพร้อมก็สมัครและโอนได้เลยถ้าใครสมัครก่อนวันที่7คุณรู้ไหมว่าคุณจะเจอเซอร์ไพรส์อะไร แต่ไม่บอกแต่แน่นอนถ้าคุณพร้อมแล้วคุณสมัครก่อนวันที่7แล้วก็ โอนมาคุณมีเซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับโอไม่เคยว่าจะไม่เซอร์ไพรส์ใครเซอร์ไพรส์แต่จะไม่เซอร์ไพรส์ หรือแถมกับคนที่ลดให้แล้วไม่พอใจอยากขอลดอีกไม่เอาของแถมเอาเป็นส่วนลดไม่ได้ถ้าใครต่อรองเยอะไม่ต้องเรียนราคาโปรโมชั่นเรียนราคาปกติไปเลยไม่ใช่ว่าไม่สอนนะสอนแต่เอาราคาปกติไปเลยไม่ต้องมาเอาราคาโปรโมชั่นแล้วคือคุณเรียนปกติเลยนะคะต่อเยอะขนาดนี้ดูถูก งานของเราดูถูกดินไทยของเราดูถูกแว็กคือเอาง่ายๆว่าดูถูกความรู้ที่โอให้เพราะมันราคาค่อนข้างจะสูงเพราะอะไรมันดีดีจริงและทำให้คุณได้ความรู้ทำให้คุณได้มีรายได้ทำให้คุณลดต้นทุนในงานประดิษฐ์ลดต้นทุนในการปั้นดอกไม้ลดต้นทุนในการโน่นนี่นั่นของคุณเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้น อย่าต่อรองอย่า ห้ามต่อรอง นะคะ แต่ถ้าบอกว่าขอแบ่งจ่ายได้ไหมเต็มที่ให้แค่2งวด2งวดคือ2เดือนเราจะไม่มีผ่อนเป็นรายเดือนเดือนละ500เดือนละพันโน่นนี่นั่นไม่มีนะคะ ไม่มีขี้เกียจตามขี้เกียจทวง เสียความรู้สึกเพราะว่าเวลาทวงแต่ละทีเรามีความรู้สึกว่าเราเหมือนเป็นเจ้าหนี้แล้วเราไปทวงแล้วเราไม่อยากจะทวงแล้วคือเราเป็นคนแบบนี้เราไม่อยากจะทวงนะคะไม่อยากจะ เสียเพื่อนไม่อยากจะเสียลูกค้าไม่อยากจะเสียความรู้สึกต่อกันนะเข้าใจไหมคือไม่อยากจะเป็นเจ้าหนี้หรือทวงหนี้เพราะว่าเข้าใจไงเข้าใจตรงนี้อ่ะ อันเนาะ ใครไม่มีตังค์ไม่ต้องสมัครเรียนก็ได้สั่งซื้อก็ ขายแต่ถ้าใครอยากมีความรู้อยากมีอาชีพก็เรียนเข้ามาสวัสดีค่ะพี่ปูสวัสดีค่ะ <laughs> อยากเรียนอะไรรอวันที่7หรือไม่ก็สมัครตั้งแต่ตอนนี้จนถึงวันที่7ได้เลยนะคะ ห้ามต่อรองนะห้ามต่อรองนะเพราะว่า ให้ถูกแล้ว แล้วเรื่องของแถมเรื่องความเซอร์ไพรส์ โอ้มีให้แน่นอนอยู่แล้วนะคะ อ่ะฟัง <laughs> เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะเพราะทุกอย่างทำคนเดียวโฆษณาเองขายเองสอนเอง หลายๆอย่างตอบข้อมูลลูกค้าเอง มันก็เลยอาจจะไม่ทั่วถึงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ คือทุกอย่างทำเองทุกขั้นตอน <laughs> อ่ะมาฟังนะคะ ดินปั้นฉลากสีทองนะคะเป็นดินที่ ดีที่สุดของทางร้านเกรดพรีเมียมส่งออก เกรดพรีเมียมส่งออก ดินนุ่มนิ่ม คือดินนุ่มนิ่มในที่นี้คือแข็งแรงด้วยนะคะ มีความยืดหยุ่นสูง หลายคนตั้งฉายาดินปั้นฉลากสีทอง SSU ดีว่า เป็นดิน หัวเชื้อดิน เป็นหัวเชื้อดินเขาเอาดินปั้นฉลากสีทองนี้แหละค่ะ1ก้อน เอาไปผสมดินทั่วไปนะคะ ที่มีคุณภาพที่แบบว่า ความยืดหยุ่นน้อย เมื่อแห้งแล้ว แข็งแตกเปราะง่ายรีดไม่บาง รีดบางไม่ได้ แห้งแล้วตัดไม่ได้มันเปราะอะไรนั่นเองเข้าดินปั้นฉลากสีทองนี้นะคะ ไปผสม1ก้อนต่อดินปั้นทั่วไปนะคะ ที่แย่ๆแบบประมาณนั้นนะ3ก้อนจะ ต้องไม่ได้ไม่ใช่2ก้อน2ก้อนคือจะได้ดินคุณภาพขึ้น แต่ถ้าเอาดินปั้นฉลากสีทองของโอนี้นะมาผสมกับฉลากสีชมพูนี้นะคะ คุณสามารถเอาดินปั้นฉลากสีทองเนี่ย1ก้อนผสมกับฉลากสีชมพูนี้ได้เลย4ก้อน ทดสอบมาแล้ว คุณภาพ ดียิ่งขึ้น ดีมากๆ คือเอาดินฉลากสีชมพูนี่4ก้อน ผสมดินฉลากสีทอง1ก้อนนี้คือก็ได้แบบ perfect แล้วอะเอาจริงๆจริงๆไม่ได้โกหกนะคะแต่ถ้าแย่ๆคุณต้องเอาอัตราส่วนบางดินที่แบบแย่มากๆเลยนะ คุณต้องเอา1 ต่อ 1เลย นะ แต่ถ้าดินคุณไม่แย่มากนะที่คุณมีอยู่ในมือโลละ100 บาทอะไม่แย่มากคุณก็เอา2ก้อน บางรายเอา3ก้อนมาผสม นะนี่คือบอกคุณสมบัติที่ดีเด่นของดินตัวนี้ คือดินตัวนี้อ่ะมันแทนดินขอพูดนะคะ ไม่อยากจะไปเทียบกับ ดินลูน่าเค เขาดีอยู่แล้ว ดีคนละแบบ แต่เขาราคา ที่แบบว่าสูงนิดนึงทำมันเป็นดินนำเข้าอ่ะมันก็เลยแพง คุณภาพเขาดีดีมากๆเราก็ไม่อยากเทียบเขาเขาดีนะ แต่โอ้ก็คือ ดีแล้วใช้แทนได้ใน สำหรับ อยากลดต้นทุนอยากให้ดินมีคุณภาพอยากให้ดินทั่วไปมีคุณภาพเอาดินตัวนี้ไปแทน ถ้าใครแบบอยากลดต้นทุนไม่มีกำลังซื้อดินลูน่าดินสำรองอ่ะโอ้ขอเป็นตัวสำรองก็ได้นะไม่อยากจะเทียบเขาเขาอยู่มานานแล้วเขาก็ดีดีจริงๆอ่ะให้เขาเป็น number one ก็ได้โอ้เป็น number two ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไปเทียบหรือว่าไป discredit ไม่นะแต่คือเราทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อให้ลดต้นทุน แต่ให้ดินปั้นมันมีคุณภาพดียิ่งขึ้น ยิ่งช่วงโควิดนะเอาง่ายๆดินลูน่ามันไม่ค่อยคือไม่สามารถนำเข้ามาได้ นะคะ มันก็หายาก ช่วงนั้นแหละที่ทำให้โอคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมา ช่วยลดต้นทุนให้กับนักปั้นช่วย ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วก็คือมันดีอ่ะดีลดต้นทุนนะลดต้นทุนและดีมีคุณภาพเป็นหัวเชื้อดินหลายคนตั้งฉายาว่าเป็นหัวเชื้อดิน คือ คนไทยหลายท่านที่รู้จัก เอาไปใช้แล้วนะคะ ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวหาว่าดีคดีก็คือเอาตัวนี้แทนถ้าคุณ หาซื้อดินลูน่าเคไม่ได้คุณเอาตัวนี้เป็นสำรองก็ได้นะคะเราจะไม่อยากไปเทียบเขาดีแล้วแหละ number one เรา number two ก็แล้วกันเนาะแต่ก็คือลดต้นทุนตัวนี้ก็แล้วกันนะคะอยากเรียน ราคาถูกลด 50% หมดเขต วันที่7มีนาลดตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่7มีนานะ คอร์สเรียนราคาปกติ โพสต์ลงให้ดูแล้วนะคะ 88,888 บาท ไม่รวมอุปกรณ์แต่ถ้า 150,000 บาทรวมอุปกรณ์เครื่องนวดขนาดใหญ่ ไปสอนถึงที่ให้คุณได้มีธุรกิจผลิตดินใช้ผลิตดินขายได้เลยนะคะแต่ ลดราคา 50% คุณก็เอาราคาปกติที่โอแจ้งมา หารลงตัวได้เท่าไหร่นั่นแหละคือราคาค่าสมัครเช่นแบบไม่เอาอุปกรณ์ นะคะ 88,888 บาทก็เหลือแค่ 44,444 บาท ไม่พอแค่นั้น เราลดให้คน 50% แล้วไม่พอ เราสอนคุณครบวงจร คุณสมัครเรียนดินปั้นฉลักสีทองคุณได้เรียนดินทุกสูตรดินโอมีอยู่6สูตร ฟังให้ดีนะ6สูตรให้เรียนทั้งหมด ให้เรียนทั้งหมด ลด 50% ไม่พอให้เรียนทุกสูตร แล้วไม่พอแค่นั้น ให้คุณเรียนทำแม่พิมพ์ซิลิโคนด้วย แบบนี้ แม่พิมพ์ซิลิโคนแบบนี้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 นะคะแบบนี้แบบนี้แบบนี้แม่พิมพ์ซิลิโคนนะคะ คอร์สเรียนทำแม่พิมพ์ซิลิโคนอยู่ที่ 5,000 บาทแต่ถ้าคุณสมัครณตอนนี้จนถึงวันที่7มีนาเหลือเพียงแค่ 2,500 บาทมี2เวอร์ชัน นะคะ ไม่พอแค่นั้น แถมคอร์สเรียนทำพิมพ์ตัดโอ้ยขอโทษขอโทษสอนทำแม่พิมพ์ ครีมหนีบ ไปด้วย แข็งแรงทนทาน นะคะ ไม่พอแค่นั้น สอนทำพิมพ์ตัดด้วย แต่พิมพ์ตัดนี้มันสอนฟรีแล้วแต่จะให้รู้ว่าคือเราสอนครบวงจรไง ไม่พอแค่นั้นนะที่แค่สมัครเรียนแค่สูตรเดียวนะสูตรเดียว ไม่ต้องเอาของแถมมาเป็นส่วนลด ถ้าใครเอ่ยปากมาขอของแถมเอาเป็นส่วนลด เอาราคาปกติไปเลย 88,888 บาทแล้วก็ไม่มีแถม สมัครคอร์สเรียนนี้นะ แถมคอร์สเรียนทำแว็กด้วย แถมคอร์สเรียนทำน้ำมันสกัดด้วย หอมติดทนนานน้ำมันสกัดคุณปรุงเสร็จแล้วนะคุณเอาไปผสมไอ้น้ำในน้ำยาปรับผ้านุ่มได้ เสื้อผ้าคุณจะหอมติดทนนาน เป็นสูตรที่แบบว่าเวลาคุณขยี้ขยำเสื้อผ้าที่คุณซักแห้งแล้วนะ มันจะหอมฟุ้ง นะคะ ไม่ใช่แค่เอาไปผสมในเนื้อดินเพื่อให้ดอกไม้คุณมีกลิ่นหอมแล้วนะคะ สูตรพิเศษที่เราสอนคุณ แถมด้วยทำแว็กแว็กนี่มีหน้าที่ทำอะไรเดี๋ยวบอกแบบว่าโปรเด่นๆก่อนนะ แว็ก ตัวนี้คือแว็กกลิ่นมะลิ เอาไปผสมในเนื้อดินก็ได้ดินที่แย่ๆเอาแว็กไปผสมก็ได้แต่ ต้องอัตราส่วนที่เหมาะสมนะ มีกลิ่นหอมด้วยหอมติดทนนานพร้อมนะคะเอาไปผสม เอาไปขัดรองเท้าขัดเครื่องหนังโน่นนี่นั่นได้ คอร์สเรียนอยู่ที่ รู้ไหม30,000 บาท แถมให้คุณไปด้วยแค่คุณสมัครเรียน ตัวนี้ แถมให้คุณไปด้วย คอร์สเรียนทำแว็กเราไม่สอนแยกถ้าใครเรียนผสมดินฉลากสีทอง แถมเรียนทำแว็กไปด้วย แว็กนี้คือโอ้คิดสูตรมาเพื่อ นักปั้น เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทามือว่าทาถุงแก้วถุงรีดเอาไว้ผสมในเนื้อดิน ให้เนื้อดินมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นให้เนื้อดินมี ความยืดหยุ่นสูง เซ็ตตัวได้ง่ายเซ็ตตัวได้ไว แว็ก พร้อมกับมีความหอมติดทนนาน ตัวนี้ นะคะ แต่ก่อนหลายท่านจะใช้พรที่เป็นกระปุกสีขาวฉลากสีเขียวแต่ตอนนี้ก็มีก็ฉลากสีเขียวแหละกระปุกสีขาวฉลากสีเขียว นะคะตัวนี้ใช้แทนได้เลย ตัวพรตัวนั้นก็ไว้ทามือทาถุงแก้วทาถุงรีดไม่ให้ดินติดใช่ไหมแต่ตัวนี้มันดีกว่าตรงที่ว่า มันสามารถผสมในเนื้อดินที่แย่ๆให้มีคุณภาพได้ คอร์สเรียนมันเลยแพงเพราะว่ามันเป็นคอร์สเรียนที่โอ้ คิดสูตรผสมมาตลอดระยะเวลา4 ปี2สูตรนี้2อย่างเนี้ย มันคิดสูตรไปพร้อมๆกัน แต่ว่าตัวนี้เสร็จก่อนสำเร็จก่อน แล้วก็มาทำฉลากสีทอง4 ปีนะคะคุณขา4 ปี แล้วมันเป็นคอร์สเรียนที่แบบว่าคุณหาไม่ได้จากสถาบันการศึกษาต่างๆมหาลัย ห้องเรียน YouTube ในหนังสือไม่มี สูตรพวกนี้ ดินปั้นก็ไม่มี มันเป็นสูตร และวิธีผสม ของยายโอเองที่ยายโอคิดค้นมาเองทำเอง นะคะ มันเลยราคาสูงเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่หาได้ ไม่ได้ทั่วไปแล้วก็ มันดีอะไม่ลองไม่รู้แต่มันดีแต่ เราบอกสอนฟรีไม่ได้ เพราะว่ากว่ามันจะได้มาตรงนี้อะโอ้หมดเงินไปเท่าไหร่ โอ้ก็หมุนเงินหมุนนั่นแหละ เงินหมุนจะขายคอร์สเรียนนู่นเงินหมุนจะทำแม่พิมพ์ซิลิโคนนู่นนี่นั่นแล้วไปซื้อวัสดุอุปกรณ์มาคิดสูตรผสม4 ปีนะคุณ อยู่กับตรงนี้ มันเลยมีคุณค่ามีมูลค่าและคุณเชื่อไหมว่าไม่มีใครสอนพอโอเริ่มเป่าประกาศสอนก็เริ่มมีคนสอนแต่ ยังไม่มีใคร คนไทย ไม่มีคนไทย ที่คิดสูตรผสมฉลากสีทองได้ดีเท่ากับโอ ถ้ามี คุณ เอามาเทียบโอได้เลย แล้ว บอกโอด้วยโอจะได้เอามาเทียบพิสูจน์กันว่า ดีจริงป่ะเพราะโอก็ซื้อหลายเจ้าหลายผู้ผลิตมาเหมือนกันก็ยังไม่มีใคร ชนะ ดินปั้นฉลากสีทองสำหรับอะไรสำหรับดินที่แห้งด้วยอากาศสำหรับดินที่ต้องการความยืดหยุ่นสูงสำหรับดินที่ต้องการความนุ่มนิ่มสำหรับดินที่ต้องการได้เป็นธรรมชาติมากที่สุด ยังไม่มีดินตัวไหน ดีเท่าฉลากสีทอง คนไทยนะพูดถึงคนไทยนะ ต่างชาติไม่ต้องพูดถึงพูดถึงคนไทย ไม่ได้โม้แต่ทำได้จริง ไม่อยากจะเชื่อก็ลองสั่งไปดูเพราะว่า มันอีกนานกว่าจะถึงวันที่7อีกนานกว่าจะถึงวันที่7เรียนดินปั้นฉลากสีทองแถมคอร์สเรียนทำแว็กคอร์สเรียนทำแว็กมูลค่า 30,000 บาทมันอยู่อันเดียวกันกับทำน้ำมันหอมสกัดนะคะไม่อยากจะแยกเยอะ <laughs> นะคะ ตัวนี้ลด 50% เหลือ 44,414 บาทคุณได้แถมพวกนี้ คอร์สเรียนไม่พอแค่นั้น สอนทำแม่พิมพ์ซิลิโคนมูลค่า 5,000 บาทสอนทำครีมหนีบสอนทำน้ำยาเคลือบงานประดิษฐ์ด้วย น้ำยาเคลือบงานประดิษฐ์ที่ ตั้งชื่อมันตัวนี้เพราะว่ามันสามารถทำงานได้หลากหลายทั้งเคลือบดอกมะลิทิชชู่ทั้งเป็นน้ำยาเคลือบ งานโครเชต์พวงมาลัยโครเชต์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย เมื่อวานเอาแว็กขัดโซฟาเงางามมาเครื่องหนังได้หมด ไม่ว่าจะเป็น PVC นะคะพี่ ล้อรถยนต์ล้อรถมอเตอร์ไซค์เบาะอย่าไปเอากำมะหยี่อย่าไปขัดผ้านะ เครื่องหนัง นะคะไม่ว่าจะเป็นหนังเทียมอะไรได้หมดเนี่ยเบาะโซฟาอย่างนี้ก็ได้ หมดนะคะยางรถยนต์ยางรถมอเตอร์ไซค์บางคน ทาได้หมด นะคะ เคลือบได้ ขัดได้เงางาม จริงๆนะคะ ของแถมเยอะมาก แค่คอร์สเรียนทำน้ำยาเคลือบผ้าประดิษฐ์อะ รู้ไหมมันเท่าไหร่ ไม่แน่ใจนะโอ้จำไม่ได้คอร์สเรียนเยอะมาก 15,000 หรือ 35,000 เนี่ยนะคะ แต่อยากเรียนแยกก็มีคอร์สเรียนนะแยกนะก็ลดจากราคาปกติครึ่งหนึ่ง แล้วไม่พอแค่นั้น พิเศษ พิเศษจริงๆ ใครที่สมัครเรียนเอาจบทีเดียวเลยไม่ต้องจ่ายเยอะ เรียน งานปั้น จากสีทอง ลดราคา 50% ไม่พอแถมคอร์สเรียนทำแว็กทำน้ำมันสกัดทำซิลิโคนทำน้ำยาแล้วพอ แถมคอร์สเรียนงานถักโครเชต์ทุกคอร์สเรียน ไม่พอแค่นั้น เดี๋ยวจะหาว่า ไม่คุ้มเดี๋ยวจะหาว่าลดไม่จริงให้ไม่จริง มีอะไรให้หมดตัวให้หมดเปลือกเลยความรู้ สอนทำเกี่ยวกับอาหารที่โอเปิดคอร์สเรียน หลักๆโอก็คือทำแค่ สองคอร์สแหละโอมันยังไม่ได้เปิดคอร์สอาหารแบบจริงจังนะ1คอร์สทำพิซซ่า2คอร์สทำ น้ำนมข้าวโพด ไองานที่โอเอ่ยมานี่คือมันเป็นงานที่โอเคยทำขายมาก่อนนะไม่ใช่ว่างานกะโหลกกะลาที่ทำขายไม่ได้ แถมให้กับคุณด้วย คุณจะได้มีพื้น มีอาชีพงานฝีมือ ครบไหม ก็ถือว่าหลากหลายนะทั้ง งานดินปั้นงานทำแม็กงานทำผ้างานทำ อาหาร โอ้ไม่เชื่อว่าคุณมาเรียนที่นี่แล้วคุณจะไม่ได้อะไรเลยโอ้ไม่เชื่อว่าคุณมาเรียนที่นี่แล้วว่าคุณไม่คุ้ม โอกาสทองนี่แหละคือคุ้ม หมดเลยโอสอนอะไรโอให้หมดเลย อยู่ในราคาเพียงแค่ 44,444 บาท ใครไม่เรียนเหมาไม่ว่ามีคอร์สเรียนแยก นะคะ เห็นไหม โปรโมทเต็มที่เลยนะจริงๆไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ ดีคำนวณเอาว่าค่าสมัครเรียน รวมทั้งหมดมันประมาณเท่าไหร่ แต่เราให้คุณจ่ายเพียงแค่ 44,414 บาทแค่นั้น ถ้าใครเรียนดินปั้นฉลากสีชมพู มัน 25,000 บาทลดครึ่งราคาก็เหลือ 12,500 แถมนะ แต่ไม่ได้แถมเยอะเหมือนฉลากสีทอง แถม ทำแม่พิมพ์ซิลิโคนแถมปั้นขึ้นรูป สำหรับคนงบน้อยเอาแค่นี้ก็พอ นะคะ เอาแค่นี้ก็พอ แถมคอร์สเรียนงานถักด้วย 12,500 บาท ได้เรียนครบวงจรคือครบวงจรเฉพาะทำดินสีชมพูก็คือคุณได้เรียนผสมดินฉลากสีชมพูคุณได้เรียน ทำแม่พิมพ์ซิลิโคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้นี่แหละแบบนี้แบบนี้ แบบนี้แบบนี้แม่พิมพ์ซิลิโคนนะพิมพ์ออนไลน์ ประมาณนั้นแหละ ฟรี แล้วก็คอร์สเรียนงานถักด้วยแถมฟรีอย่าเอาของแถมมาเป็นส่วนลดเด็ดขาดถ้าคุณเอ่ยปากมา เรียนราคาปกติไปเลยโอคิดว่ามันมีคุณค่ามีมูลค่าที่หาไม่ได้จริงๆเพราะคอร์สเรียนพวกนี้นะคุณรู้ไหมว่าไม่ได้คิดคุยขี้โม้นะแต่เป็นเรื่องจริงนะอยากจะบอกเลยว่าระดับด็อกเตอร์ จบเคมี ระดับอาจารย์สอนอยู่มหาลัยระดับ นักศึกษาหรือบุคคลที่เรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอก มาเรียนผสมดินปั้นกับโอนะ โอคือ เก่งเฉพาะทาง โอเก่งเฉพาะทางแล้วก็เก่งภาคปฏิบัติทฤษฎีไม่เก่ง ให้คุณรู้แค่ว่า ยายคนนี้ดูแบบเป็นผู้หญิงบ้านๆเบเบเป็นผู้หญิงบ้านนอกอะที่หลายคนที่ดูถูกแบบการศึกษาก็ไม่ได้จบสูงโอ้จบแค่อนุปริญญาตรีสาขาอะไรบริหารการตลาด ขายของเก่ง ตรง ชอบในงานฝีมือชอบตั้งแต่ตอนไหน9 ขวบ มีความรู้ประสบการณ์ชีวิตตรงมีความรู้ประสบการณ์ ในเรื่องงานปั้น โดยตรง รู้ทุกขั้นตอนในการทำงานปั้น สวยไม่สวยมันก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของเราฝึกฝน นะคะ ที่แน่ๆคือความรู้ที่คุณหาจากที่อื่นไม่ได้ แต่คุณหาได้ที่นี่ คนอื่น บางคนไม่ขายไม่สอน ผสมดิน มีนะคะคนที่สอนคือเอ่ยปากสอนแบบว่าในราคา1 ล้าน US ดอลลาร์แต่ว่า เขาก็แบบว่าเอ่ยปากค่าสมัครเรียนแบบว่าแบบไม่อยากสอนอะ ก็คือไม่อยากอาชีพนะคะแต่โอก็คือ มีจิตใจเผื่อแผ่ค่ะแบ่งปันความรู้แบ่งปันรายได้นะคะ ไม่ได้แบบว่าหวังรวยคนเดียว ความคิดความอ่านของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะเอาจริงๆ โอคิดอย่างนี้ แต่คนว่าโอ้โง่โอ้ไม่ได้โง่แล้วโอ้ไม่ได้บ้าโอ้คิดอย่างนี้จริงๆโอ้ไม่ได้หวังรวยโอ้ขอมีกินมีใช้ตลอดก็พอแต่โอ้ก็แบ่งปันความรู้แบ่งปันรายได้ให้กับหลายๆคนที่ว่าพอมีกำลัง แต่ถ้าไม่มีกำลังอ่ะคุณก็มาซื้อคอร์สเรียนงานปั้นขึ้นรูปแล้วก็ซื้อดินไปใช้ไปลองปั้นแล้วก็ให้คำปรึกษาโอ้ไม่ได้ให้คำปรึกษากับบุคคลทั่วไปนะโอ้ให้คำปรึกษาเฉพาะนักเรียนของโอ้ แล้วหลายคนเห็นว่าโอเป็นคนสอนผสมดินปั้นผสมแม็กโน่นนี่นั่นทักทายมาถาม เหมือนจะแอบถาม สูตรดินทำยังไงใส่อะไรลงไปโน่นนี่นั่น ขอซื้อชุดปั้นบ้างขอซื้อชุดผสมบ้าง เห็นเป็นคนแบบนี้นะแต่ก็ไม่ได้โง่พอที่จะแบบว่าบอกต่อคุณไปนะถ้าคุณไม่ใช่นักเรียนของโอโอก็ไม่บอก อย่าทำอย่าหาทำคุณคิดขอโทษนะคุณคิดร้ายคุณคิดชั่วคุณคิดไม่ดีมันจะเป็นภัยต่อคุณในอนาคตโอคิดว่าโอคิดดีทำดีแล้วพูดตรงไปตรงมาให้จริงจังจริงใจกับทุกคนอยู่แล้วไม่รู้ใครมานะคะตามที่เห็นนี่แหละค่ะหนังหน้าก็เสนอหน้าอยู่แทบทุกวันแต่ว่ามันมีบางช่วงที่เรายุ่งเกี่ยวกับครอบครัวเพราะเราทำหน้าที่หลายอย่างเราทำหน้าที่ทั้ง ครูของคุณแม่ค้าของคุณทำหน้าที่แม่ทำหน้าที่ภรรยาทำหน้าที่ลูก มันก็เลยบางทีมันก็ไม่มีเวลาที่มาคุยกับคุณ แต่โอ้ให้จริงจังและจริงใจจริงๆเน้นและย้ำ ถ้ามันไม่ดีนะ คุณต้อง โพสต์ หน้าเฟซของคุณโอยอมให้คุณโพสต์หน้าเฟซประจานได้เลย ถ้ามันไม่ดีซื้อไปแล้วมันไม่ดีจริง นะ การันตีด้วยหนังหน้า อันหนังหนานี่แหละ <laughs> โอเคจริงจังจริงจังน่าซีเรียสเพราะว่ามันจริงของจริงอยู่ที่นี่ นะคะขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะใครที่ไม่อยากเรียนแบบเหมาเรียนนะคะมีเรียนแยกนะคะคอร์สเรียนผมจะพยายามจะพูดให้ดูว่ามันมีคอร์สราคาปกติเท่าไหร่แล้วก็คือเราก็ลด 50% ทุกคอร์สเรียนนั่นแหละ ทักมาได้ นะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะอยากเรียนงานถักก็ลด 50% เหมือนกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะไปแล้วสวัสดีค่ะ